CK การช่างอยุธยาพาทัวร์นะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาส พาเที่ยวนะครับ วัด กระซ้ายนะครับ หรือว่าวัดกระชายนะครับ หรือว่าวัดเจ้าชายนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีก็ จะเรียกว่าวัดเจ้าชายนะครับ มาจากวัดชัยนะครับมาเจอเซเว่นนะครับเลี้ยวขวานะครับ วัดชัยนารารามนะครับ เจอเซเว่นเลี้ยวขวานะครับ ไฟแดงนะครับ ก็จะเจอป้ายอยู่ตรงทางโค้งพอดีนะครับ วัดกระชายนะครับ ก็เป็นทาง เล็กๆนะครับรถสวนไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับ ก็จะมีทางหลีกทางเลี่ยงให้อยู่นะครับ แต่ก่อนเป็นทางแดงนะครับ ทางลูกรังนะครับ ตอนนี้ก็ พัฒนานะครับ ปรับปรุงนะครับ ก็ตรงนี้เป็นคอนกรีตนะครับ ทาง เข้านะครับ ก็จะไม่ขรุขระก็สะดวกสบายกว่าเดิมยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของทางเข้า วัดกระซ้ายนะครับ ชื่อปัจจุบันนี้นะครับ แต่ป้ายที่ติดอยู่ก็ยังเป็นในส่วนของวัดกระชายอยู่นะครับ ก็เข้ามาก็ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ จากถนนหลักนะครับ เข้าได้หลายทางนะครับ ทางเข้าในส่วนของปากทางนะครับ ปากทางนี่เข้าได้ทางเดียวนะครับ แต่ว่า ฝั่งทางเข้าก่อนจะมาถึงปากทางนี่เข้าได้หลายฝั่งนะครับ วัดฝั่ง วัดท่ากาล้องนะครับ วัดชัยก็ได้นะครับ มาจากวัดพุทธไทยสวรรค์ก็ได้นะครับ มาจาก ได้หลายฝั่งนะครับ ก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ในส่วนของวัดกระซ้ายนะครับ ตำนานเรื่องเล่ามากมายนะครับ ในส่วนของวัดกระซ้ายนะครับ น่าจะเป็นวัด สันนิษฐานนะครับ เป็นวัดประจำของ พระเจ้าเอกาทศรสนะครับ พระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เป็นที่ตั้งของฐานทัพพม่านะครับ โจมตีในส่วนของวัดชัยวนารามนะครับ ก็มองไปนะครับจาก ทางเข้านะครับ ก็จะเห็นเจดีย์ในส่วนของวัดชัยวนารามนะครับ ตั้งอยู่นะครับ จัดสร้างน่าจะสร้างในส่วนของ ประมาณปีพ.ศ. 2310 นะครับ ช่วงนี้นะครับ หรือจะสร้างก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นฐานทัพอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับ 2310 นะครับ ตามเรื่องเล่านะครับ เป็นฐานทัพของพม่านะครับ ขุดพบนะครับ ปืนมีด หอกพระอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับ เป็นฐานทัพพม่าแล้วก็ตีในส่วนของ ฐานทัพ ที่วัดชัยวนารามแตกด้วยนะครับ
เจดีย์ประธานนะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ต้นกรุงศรีอยุธยานะครับ ช่วงเสียกรุงครั้งที่1นะครับ จะเป็นทรง แปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่นิยมในสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะครับ ปัจจุบันองค์เจดีย์นะครับ ทรงชำรุดทรุดโทรมนะครับ ทางด้านทิศเหนือค่อมมาทางตะวันออกเล็กน้อยนะครับ เพราะเป็นชั้นดินที่ รองรับฐานเจดีย์นะครับ ความหนาแน่นไม่เท่ากันนะครับ มีหลักฐานว่า มีการซ่อมแซมนะครับ ก่อพอกองค์เจดีย์นะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ ฐานเขียงสี่เหลี่ยมนะครับ ชั้นล่างนะครับ ที่ก่อพอกเข้าไปนะครับ หลังเจดีย์นะครับ ซึ่งมีการทรุดตัวนะครับ องค์เจดีย์นะครับ ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะทรุดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ เจดีย์จะทรุดฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เจดีย์จะทรุดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ เห็นไหมครับ เป็นเขียว เป็นลาเป็นยืดนะครับเห็นไหมครับ
มาช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะเจอ บรรยากาศแบบนี้นะครับ พวกมอสพวก เฟิร์นพวกอะไรต่างๆขึ้นตามซอกหินนะครับ เขียวนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้วันที่ 13 กันยายน 2565 นะครับ พอดี มีการ ตัดหญ้าตัดอะไรนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเดินสะดวกนะครับ ปกติวัดนี้ก็ หญ้าค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เป็น โอกาสดีเลยนะครับ พอดีมา ช่วงประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ ช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ คน ตัดหญ้าคนอะไรก็เริ่มเก็บของพอดีนะครับ ก็วัดค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ วัดกระซ้ายนะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบนะครับ กับเรื่องอาถรรพ์เรื่องเล่ามากมายนะครับ มีการ เหมือนกับเป็นตัวตายตัวแทนว่ากันอย่างนั้นนะครับ เรื่องเล่า ของคนโบราณนะครับ ก็มีคนผูกคอตาย 12 ศพนะครับ ก็เป็นชายล้วนนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ 5 ศพนะครับ ก็คือยืนยันตัวตนได้นะครับ อีก 12 ศพก็ ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับมีทั้งคนไทยและคนต่างชาตินะครับ ตามต้นไม้นะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นข่าวดัง ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็มีด้วยนะครับ เจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ทรงเอียงนะครับฐานนะครับฐานจะเอียงด้านหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เป็นเจดีย์หนึ่งที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ พอตัดหญ้าใหม่ก็ เดินทางสะดวกนะครับ เดินสะดวกเดินชมสะดวกนะครับแล้วก็ เหมือนมีป้ายนะครับก็คือจะไม่ให้มีการ เครื่องสังเวยเครื่องอะไรต่างๆนะครับคือจะห้ามนะครับแต่ก่อนมาค่อนข้างที่จะรกนะครับพวกพวงมาลัยเครื่องไหว้ต่างๆรกมากนะครับตอนนี้ก็ น่าจะมีการจัดระเบียบนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับพวก มอสพวกเฟิร์นนะครับขึ้นตามซอกหินนะครับ เขียวขจีนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการติดโคมไฟนะครับโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของกลางคืนนะครับแต่ก่อนจะไม่มีนะครับก็ จะมองดูแสงสว่างในต่างๆยิ่งขึ้นนะครับตามเรื่องเล่าในช่วงเย็นนี่คนแถวนี้จะรู้ดีนะครับจะไม่มีใครกล้าเข้ามาแถวนี้นะครับ ถึงอาถรรพ์ความเฮี้ยนนะครับรายการทีวีหลายๆช่องนะครับเข้ามาถ่ายทำนะครับถึง ความเฮี้ยนนะครับของวัดกระซ้ายนี่นะครับ ก็มีเรื่องเล่านะครับใครแต่ก่อนคนโบราณมาขุดนะครับของมีค่าของโบราณนะครับบางทีได้ไปนะครับขายต่อ หรือผู้ที่ได้ไปนะครับก็ต้องมีอันเป็นไปนะครับ จากเรื่องเล่าของ พระรูปหนึ่งนะครับถึงขนาดต้องได้หนีไปบวชนะครับ องค์ที่บวชนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตามที่ดูรายการทีวีนะครับ ล่าสุดนะครับ เรื่องจริงผ่านจอนะครับ นี่นะครับภาพมุมไกลนะครับทางเข้าด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ